คำวัดโดยพระธรรมกิติวงศ์ราชบัณฑิตเรื่องสังเวชนียสถาน สังเวชนียสถานแปลว่า สถานที่อันเป็นที่ตั้งแห่งความสังเวช เป็นคำที่ใช้เรียกสถานที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ สังเวชนียสถานนั้น หมายถึงสถานที่ที่ทำให้เกิดความรู้สึกระลึกถึงพระพุทธเจ้า เกิดความแช่มชื่นเบิกบาน เกิดแรงบันดาลใจที่จะทำความดี เมื่อได้ไปพบเห็น สังเวชนียสถานนั้นมีอยู่สี่แห่งคือ หนึ่ง สถานที่ประสูติ สอง สถานที่ตรัสรู้ สาม สถานที่แสดงปฐมเทศนา และ สี่ สถานที่ปรินิพพาน สังเวชนียสถานสี่แห่งนี้ ท่านว่าเป็นสถานที่ควรไปเคารพสักการะ ควรไปแสวงบุญ เพื่อให้เกิดความสังเวชและเกิดพุทธานุสติ อันจักนำมาซึ่งบุญกุศลและความปลาบปลื้มแช่มชื่นใจ